ค่ะวันนี้เราก็จะ มาทำ ทรงผมนักเรียนนะคะ ตอนที่ เป็นตอนเด็กตอนโตนะ ที่หนูถ่ายไปเมื่อกี้เออเนาะถ่ายไปตั้งแต่เมื่อวานเลยแหละอ่ะก็แล้วก็กดไปที่เสื้อผ้าเลยค่ะ โอเค ต่อไปก็กดที่คำว่าทรงผมได้เลยค่ะไม่รู้นะนะว่ามันอ่านยังไงแต่หนู จะพูดว่าทรงผมเท่านั้นนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เอาทรงผมที่ยี่สิบห้านะ นี่เลยค่ะยี่สิบห้า จะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบแนวป้านะ กดออกค่ะ แล้วก็กดเข้าเกมได้เลยโอเคนะคะ พอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่เมนูตรงนี้เลยนะคะ พอเรากดแล้วนะคะ ให้เรากดตรงเล็กๆตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะ กดตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นอันนี้แบบของจริงนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ เป็นแบบนี้นะคะ ก่อนแรกเนี่ยเราก็ต้องจะเอาขึ้นได้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่เอาขึ้น กดบวกเลยค่ะ เราจะให้ใหญ่ประมาณไหนก็ตามใจเราเลยนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ให้เราหันหลังค่ะ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะ กดค้างเลยนะคะ ไม่ใช่ ให้เรากดตรง Z บวกเนี่ยนะคะ กดค้างเลย ให้มันตรงเลย โอเคนะคะ กดแล้วเราก็กด Y ลบค่ะ เอ้ย Y บวกนะคะ Y บวกหรือ Y ลบก็ได้ นี่มันก็จะหันหน้ามาหาเราแล้วนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเนี่ยนะคะ ให้เรากดไปตรงนี้ค่ะ เพื่อทำให้มันนะคะ เออ อันนี้นะ แบบนี้แล้วเราก็กด X บวกนะคะ เพื่อให้มันตรงนะ แล้วก็กด X ลบนะ นิดนึงให้มันประมาณนี้ทุกคน แล้วเราก็ กดไปตรงด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ข้างล่างนะ ให้มันมาหาเราตรงนี้ อ่ะแล้วต่อไปนะคะ เพื่อจะให้มันเป็นด้านหน้าเนี่ย ให้เรากด Y บวกนะ Y ลบก็ได้ Y บวกก็ได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วให้เรากด เออ X ลบนะ ให้มันเป็นประมาณนี้ เออ นี่แหละ ต่อไปเราก็กดเดิน เอามันลงเลยค่ะ แล้วก็กดข้างบนนี้เลยนะ กดไป จะขึ้นให้เราแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พอเราได้แบบนี้แล้วเราที่ต้องการให้เรากด ปรับนะคะ ตรงนี้นะ ต่อไปก็เอาลงได้เลยค่ะ ทุกคนต้องทำตามหนูเท่านั้นนะ ถ้าไม่ทำตามหนูเนี่ย มันจะไม่ได้นะคะทุกคน อ่ะสำหรับใครที่มีไอเดียทรงผมใหม่สวยๆ จะคอมเมนต์มาบอกหนูเนี่ย ก็คอมเมนต์มาเลยตอนนี้ เอ้ย ลืมไปค่ะ ให้เราเนี่ยนะคะ ลงมาสุดเลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ ถ้าเรากดสีดำอ่อนนะคะ แบบนี้มันจะแบบไม่ไม่เนียนนะทุกคนนะ มันจะไม่เนียน ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ เราก็กดสีดำเข้มเลย นี่เนียนแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ของใครจะเอายาว เอาสั้น เอาแบบนั้น เอาแบบไหนก็ได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยหนูมาแปลกนะทุกคนว่าไหม เพราะว่าหนูเนี่ยนะคะ มาไว เออ มาไวได้ไงค่ะ และมาไวได้ไงอะคะเนี่ย วันนี้มาแปลกเพราะว่ามาไว อ่ะ ที่หนูมาไวเนี่ยก็เพราะว่า พ่อมาส่งไงเออพ่อมาส่ง เพราะว่าปกติหนูต้องรอพ่อที่ที่ทำงานนะคะ นี่เลยสวยมากแม่ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำคอนเทนต์ ในคลิปต่อไปนี้ โอ้ ทำเลยมา